English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ช่วงนี้นีน่าขี้ลืมสุดๆเลยอะค่ะ My brain's like a sieve. My brain's like a sieve. ฉันขี้ลืม ต้องหาวิธีแก้ปัญหาแล้วล่ะค่ะ นีน่าอ่านมาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้ทาน อืมทานอะไรคะ ดูสิ I'm going through a rough time. I'm going through a rough time. ฉันกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก โอ้ยเมื่อไหร่จะหายขี้ลืมสักทีเนี่ย I wish this was over. I wish this was over. ฉันอยากให้มันจบสักที ถ้าวันหนึ่งลืมตื่นขึ้นมาทำไงคะเนี่ย ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และโครงการบริทาเนียบางนาสุวรรณภูมิที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ